ก่อนอื่นขออนุญาตเรียนท่าน พลเอกดอกเตอรบัณฑิตนะครับ ท่านพลเอก วินัย คุณอัศวินนะครับซึ่งเป็น คณะกรรมการเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ใน Prolac แล้วก็โดกุดามิ สิ่งที่สำคัญที่สุดที่อยากจะ เรียนก็คือบรรดาท่านขุนพลนะฮะทั้งหลายแหล่ ขุนพลแล้วก็ยอดขุนพลของ Prolac แล้วก็โดกุดามิ ที่มาร่วมกันในวันนี้ ก่อนอื่นผมขออนุญาต เรียนให้ทราบว่าวันนี้เนี่ย เป็นวันที่ มีความสำคัญสำหรับผมนะครับ มากๆทีเดียว เพราะนอกเหนือจากได้รับเกียรติจากท่านที่เคารพมาร่วมงานที่มีความสำคัญและมหัศจรรย์ แห่งชีวิต ผมว่าอีกเรื่องหนึ่งก็คือวันนี้เป็นวันที่ห้า สิงหาคม ซึ่งเป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวท่านได้พระราชทาน กำเนิดให้กับโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้านะครับ ซึ่งเป็นแหล่งศึกษา ของผมเองของคุณบัณฑิตด้วยของคุณวินัยด้วย แล้วก็ของ ของ บุคคลซึ่ง มีภาระหน้าที่ในการรักษาประเทศชาติของเรา มาตลอด แล้ววันนี้เป็นวันที่สำคัญมาก แต่ผมเลือกที่จะมาที่นี่ในวันนี้ เพราะว่างานนี้เป็นงานที่มีความสำคัญไม่ใช่เฉพาะ เรื่องความมั่นคงของชาติเท่านั้น มีความสำคัญที่สุดกับมนุษยชาติทีเดียว ท่านที่เคารพครับ กระผมอายุเมื่อกี้นี้มีคนถามว่าอายุเท่าไหร่ผมก็ตอบว่าผมอายุสิบแปด ที่สิบแปดนั้นเผอิญตัวเลขมันไขว้กันฮะ จริงๆแล้วแปดสิบเอ็ด แปดสิบเอ็ดนะฮะ ผม เกิดเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า จบการศึกษาจากโรงเรียนนายร้อย พระจุลจอมเกล้าเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด เมื่อสองเดือนที่แล้ว ก่อนจบการศึกษานะครับระหว่างเข้าการรับการศึกษามีเพื่อนร่วมรุ่นอยู่ด้วยกันสามสิบคนนะ แต่ตอนจบนี่เหลือยี่สิบห้า ตายไอ้ไม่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 เออไม่ใช่ตายตกไปฮะตกไปห้าคน เหลือยี่สิบห้า เมื่อเดือนที่แล้วไปเผาศพเพื่อนคนที่สิบห้า ก็น่าจะมีคนที่ไปเผาศพเพื่อนสิบคนด้วยกัน แต่ปรากฏว่ามีไปแค่หกคน เพราะอีกสี่คนอยู่ที่โรงพยาบาล แล้วหกคนที่ไปนะฮะเดินได้สามคน อีกสามคนต้องใช้ไม้เท้า ในกระบวนที่เดินได้สามคน ไม่มีใครหล่อเท่าผม พี่น้องที่เคารพครับ ที่ผมนำสิ่งนี้มาพูดเพราะว่า อยากจะให้ทราบว่าผลผลที่ ออกมาตามที่ผมได้กล่าวให้ทราบนั้นมาจาก การที่ผมได้มีโชคดีฮะ ได้รู้จักกับคุณอัศวิน แล้วก็ได้ ลองรับประทาน ผลิตผลของ โดกุดามิของท่าน จนถึงวันนี้ก็ประมาณแค่ สี่ห้าเดือนประมาณนะ แต่ปรากฏว่า สรรพสิ่งในร่างกาย ที่ไร้ประสิทธิภาพหายไปไหนหมดไม่ทราบท่านที่เคารพ สิ่งที่ผมสนใจเป็นพิเศษ ก็คือเรื่องทางสุขภาพ พี่น้องที่เคารพคงจะรู้นะครับ การวัดความสำเร็จของแต่ละชาติแต่ละประเทศหรือความสำเร็จของแต่ละบุคคลหรือสังคม เขาวัดกันด้วยปัจจัยแค่สามประการหนึ่ง health หรือสุขภาพอนามัย D education การศึกษาและ I ก็คือ income เอช ดี ไอ สุขภาพอนามัยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ถ้าไม่มีสิ่งนี้แล้วอื่นๆมันก็ไม่มีประโยชน์หรือไม่มีคุณค่าอะไรเลย ผมให้ความสนใจเป็นพิเศษต่อ การที่บุคคล จะไม่ต้องไปเข้าโรงพยาบาลหรือไปป่วย ผม associate หรืออยู่ใกล้ชิดกับพรรคการเมืองพรรคหนึ่ง ซึ่งมีนโยบายประการหนึ่งที่มีความสำคัญมากคือนโยบาย สามสิบบาทรักษาทุกโรค เป็นนโยบายที่ที่ที่มีความสำคัญมาก แต่วันนี้เนี่ยผมเดินเข้าไปหา ผู้กำหนดนโยบายของพรรคนั้นแล้วก็บอก น้องเอ้ย ทำไมจะต้องให้เขาไปรักษาแล้วไปเสียสามสิบบาทไม่ต้องให้เขาไปรักษาไม่ได้เหรอผมมีวิธีการ ผม ได้เรียนให้เขาทราบถึงสิ่งที่ได้เกิดขึ้นกับ ชีวิตผมเอง ท่านครับนอกเหนือไปจากนั้นที่เราได้รับทราบจาก ท่านประธาน บัณฑิตเมื่อสักครู่นี้ ถึงเรื่องว่าคนที่ใกล้ จะเสียชีวิตเนื่องจากว่าหมอ หมอหลวงหมอธรรมดาไม่สามารถที่จะรักษาพยาบาลได้แล้ว ลองนึกถึงจิตใจเขาหน่อยสิครับนะครับ เมื่อหมอบอกว่าลุง ป้า หรือคุณตาคุณยายกลับบ้านเถอะครับ ไปนอนพักให้สบาย ทั้งๆที่ไม่ต้องไปบอกหรือไม่ต้องต่อว่ารอวันตาย แต่เราสามารถที่จะทำให้ เพื่อนเรา คนไทยคนหนึ่ง ที่สิ้นศรัทธาในชีวิตแล้ว สามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ เหมือนกับ บุคคลธรรมดาโดยทั่วไป ท่านลองคิดดูสิครับว่ามันมีความหมายอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นสิ่ง ที่เกิดขึ้นในวันนี้หรืองานในวันนี้ที่ผมบอก หรือมหัศจรรย์แห่งชีวิตโดยแท้เนี่ย ผมต้องมายังไงผมก็ต้องมา ผมนำเอาสิ่งนี้ ซึ่งเป็นประสบการณ์ส่วนตัวมาเล่า ให้บรรดาท่านขุนพลทั้งหลายได้รับทราบ และผมไม่รังเกียจเลยนะครับหลังจากนี้แล้วท่านมาถ่ายรูปกับผม แล้วไปให้พี่น้องดูอ่ะ พลเอกชวลิต อายุแปดสิบเอ็ดหน้าตายังเป็นอย่างนี้อยู่ มีอีกนิดเดียวเอานิดเดียว ผมพักอยู่ที่ริเวอร์ไลน์ มีช่างมาตัดผมให้ถามผมทุกครั้งที่ตัดผม มีคนมาถามบอกว่า ผมใช้วิกหรือเปล่า เป็นผมตามธรรมชาติครับท่านครับ แต่เดิมมันเริ่มงอกไม่รู้เป็นอะไรกินโดกุดามิเข้าไปมันงอกมันหายไปครับ นี่เป็นเพียงประเด็นเล็กๆประเด็นหนึ่งเท่านั้นเอง ครับ คุณอัศวิน เชิญผมมา ให้ผมมาพูดเรื่อง การสร้างสันติสุขหรือการสร้างความปรองดองให้เกิดขึ้นในแผ่นดิน บางทีอาจจะเป็นเพราะว่าท่าน เห็นว่าเรื่องของความปรองดองหรือความรักกันของคนไทยวันนี้ เริ่มมีปัญหา อยากจะกราบเรียนให้ทราบ ว่าสิ่งที่หรือเรื่องที่คุณอัศวินได้ขอให้ผมมาพูดในวันนี้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญอีกเรื่องหนึ่งอย่างแท้จริง ในสังคมของพี่น้องคนไทยของเรา ท่านที่เคารพครับ เมื่อแปดเก้าร้อยปีเอาพันปีกันแล้วกันที่แล้วมา สุโขทัยเรา เป็นเมืองที่ มีความเจริญก้าวหน้ามีความสำคัญ แม้กระทั่งการเมืองการปกครองยังใช้การปกครองในระบอบที่ค่อนข้างเสรี ใครใครค้าช้างค้าใครใครขามาค้ายกตัวอย่าง แห่งการมีสิทธิเสรีภาพ ของพี่น้องคนไทยในยุคนั้นสมัยนั้นยิ่งใหญ่มากครับ ถัดมาไม่กี่ร้อยปีที่ผ่านมา สามสี่ร้อยปีที่ผ่านมาอโยธยาหรืออยุธยา เป็นเมืองเอกที่เขารู้จักกันทั้งโลก เป็นศูนย์กลางแห่งการค้าการลงทุน ใครจะมาจากเหนือลงมาใต้ตะวันออกไปตะวันตกหรือใต้เป็นเหนือตกไปตะวันออก รู้จักอโยธยา เป็นเมืองแห่งการค้าการลงทุนเป็นเมืองแห่งการเงิน เป็นเมืองศูนย์กลางแห่งทุกอย่างเจริญก้าวหน้ามา ถอยหลังมาสองร้อยปีรัตนโกสินทร์ต้นรัตนโกสินทร์ ประเทศไทยยิ่งใหญ่ขนาดไหน อย่ามาเทียบเลยแถวนี้ ประเทศไทยต่อเรือกำปั่นไปขายญี่ปุ่น วันนี้เรือสักลำในการบรรทุกสินค้าไปขายต่างประเทศไม่มีไม่รู้ไปไหนหมด ต้องเสียค่าระวางปีหนึ่งสี่ห้าแสนล้านบาท ทุกปี ประเทศไทยทำไมถึงถอยหลังลงทุกวัน ท่านที่เคารพครับ จนเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเขา ให้ประเทศไทยเป็น รัฐที่ล้มเหลว failed state และเราก็ได้รับ ชื่อเสียงที่ คนละเรื่องกันสิ่งที่เป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ เป็นสิ่งที่สร้างความเจ็บปวดให้กับคนไทยเรา คนไทยเราถอยหลังลงทุกที ท่านครับเมื่อยี่สิบปีก่อนเนี่ย ผมเอง เรียก ท่านฮุนเซนตอนนั้นเป็นพันโทฮุนเซน มานั่งทางซ้ายผม เรียกท่าน เจ้ารณฤทธิ์ลูกชายของ ท่านศรีหนุมานั่งตรงกลางท่านซอนซานเอามานั่งตรงนี้ สามท่านที่อยู่ในกัมพูชาเมื่อยี่สิบปีที่แล้วทะเลาะเบาะแว้งกันอย่างที่สุด เรียกเข้ามารวมกัน จัดตั้งรัฐบาลร่วมกัน นำไปประเทศญี่ปุ่น ไปจดข้อตกลงร่วมกันเรียกโตเกียว Declaration หรือปฏิญญาที่กรุงโตเกียว ยุติความขัดแย้งทั้งหมดสร้างความเจริญก้าวหน้าให้กัมพูชาวันนี้ ท่านฮุนเซนเป็นอัครมหาสมเด็จเดโชฮุนเซน วันนั้นถึงวันนี้เขามีนายกรัฐมนตรีอยู่คนเดียวคือท่านฮุนเซน เรามียี่สิบคน ท่านที่เคารพครับ ประเทศไทยถอยหลังลงมาตามลำดับ วันนั้นผมเอาไม้กอล์ฟไปตีกอล์ฟเล่นๆออกกำลังกาย ที่กรุงพนมเปญ เขาถามผมว่าผมตีคลีใช่ไหม วันนั้นเราเล่นกอล์ฟ หลุมละร้อยบาทวันนี้ก็เล่นหลุมละร้อยบาทวันนั้นเขาถามเราว่าเราตีคลีใช่ไหม วันนี้เขาเล่นกอล์ฟหลุมละพัน ยู เอส ดอลลาร์ นะครับมันอะไรมันเกิดขึ้น ทำไมประเทศไทยถึงถอยหลังลงถอยหลัง แล้ววันนี้เนี่ย ความขัดแย้งในบ้านในเมือง ทุกคนนอนไม่หลับ จะแก้ไม่แก้รัฐธรรมนูญจะปรองดองหรือไม่ปรองดองกัน มันอะไรกันครับประเทศไทยเรา อะไรคือสาเหตุวันนี้ผมต้องการจะนำเอาสาเหตุ มาเล่าให้พี่น้องฟังนั่นเอง และการแก้ไขนะ อยากจะเรียนให้ทราบว่า ทำได้แค่ข้ามคืนจริงๆถ้าเข้าใจสาเหตุ วันนี้ความขัดแย้งในบ้านในเมือง ของประเทศไทยเราไม่ใช่เพิ่งเกิดนะ ความขัดแย้งในบ้านในเมืองเกิดขึ้นมาแปดสิบปีแล้วนับไปจากวันนั้น เกิดปีเดียวความขัดแย้งปีเดียวกับ ปีผมเกิดพอดี คือสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เป็นปีที่ คนไทยเรากรมหนึ่งเรียกคณะราษฎรหรือคณะราษฎรประกอบด้วยตำรวจพลเรือนตำรวจทหารนี่นะครับเข้าไปยึดอำนาจมาจากพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งพี่น้องที่เคารพต้องรู้ว่าพระมหากษัตริย์ในพระบรมราชจักรีวงศ์ทุกพระองค์ นับตั้งแต่เริ่มต้นมาจนถึงรัชกาลที่ห้า หก เจ็ดโดยเฉพาะเพราะเป็นช่วงแห่งการเปลี่ยนแปลง โลกกำลังเปลี่ยนแปลง ระบบเศรษฐกิจเปลี่ยนแปลงพัฒนาไปการเมืองต้องเปลี่ยนเพื่อไปสอดคล้องและรองรับ ส่งเสริมให้เศรษฐกิจสามารถจะก้าวหน้าไปได้ซึ่งเรื่องเศรษฐกิจคือเรื่องที่สำคัญสูงสุด เพราะการเมืองต้องเปลี่ยนแปลงจากการปกครองในระบอบที่เราเรียกเผด็จการโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนั้นสมบูรณาญาสิทธิราชย์กลับมาเป็นการปกครองของประเทศหรือของพี่น้องประชาชนส่วนใหญ่ในแผ่นดิน การปกครองเป็นของผู้ใดผลประโยชน์แห่งการปกครองก็ต้องตกเป็นของผู้นั้น ถ้าการปกครองนั้นอำนาจในการปกครองเป็นของพี่น้องประชาชนในแผ่นดินผลประโยชน์ในการปกครองต้องตกเป็นของประชาชนไม่มีแล้วครับคนยากคนจนที่มองเห็นกันอยู่ในประเทศไทยในทุกวันนี้ วันนี้ประเทศไทยโครงสร้างประชากรเป็นรูปสามเหลี่ยมอย่างนี้ ข้างบนคนจนนิดเดียวคนรวยนิดเดียวคนจนข้างล่างมหาศาล และเป็นอย่างนี้จริงๆความแตกต่างระหว่างความยากจนคนร่ำรวยจะมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นตามลำดับ เพราะบ้านเมืองนี้ยังเป็นการปกครองที่ไม่ใช่เป็นของประชาชนอย่างแท้จริงซึ่งรัชกาลที่ห้าท่านเริ่มเปลี่ยนแปลงมาตั้งแต่สมัยท่าน เริ่มเปลี่ยนแปลงมาพร้อมกับกษัตริย์เมจิหรือ Emperor เมจิของญี่ปุ่นเขาสำเร็จเขาถึงเจริญก้าวหน้าเรายังไม่สำเร็จเรายังล้าหลัง รัชกาลที่ห้าท่านทรง วางรูปแบบในการแก้ไขเปลี่ยนแปลง ท่านทรงสั่งสอนอบรมพี่น้องประชาชนให้รู้จักว่าจะปกครองดูแลตัวเองยังไงยุคนั้นสมัยนั้นท่านจัดตั้งสุขาภิบาลท่าฉลอมเราคิดดูสิครับ หัดให้ประชาชนใช้อำนาจ เสด็จสู่สวรรคาลัย เร็วไป ส่งภาระหน้าที่ให้กับรัชกาลที่หก รัชกาลที่หกก็มาทรงทำต่อ ต่างชาติเรียกรัชกาลที่หกว่า Democratic King เป็นพระเจ้าอยู่หัวประชาธิปไตยทรงเสด็จลงมาโต้ตอบกับพี่น้องประชาชนใช้นามปากกาว่าอัศวพาหุ ให้สิทธิพี่น้องประชาชนให้ทุกอย่าง เสด็จสู่สวรรคาลัยเร็วไปอีก มาถึงรัชกาลที่เจ็ดรัชกาลที่เจ็ดก็กำลังจะมอบให้แล้ว พวกเราใจร้อนนะรีบไปยึดมาก่อน พระองค์ท่านก็ไม่เคยรับสั่งอะไรที่เป็นปฏิเสธเลยเอาไปเลย แต่ขอเอาไปให้พี่น้องประชาชนนะ ข้าพเจ้า ยินยอมที่สละพระราชอำนาจที่ข้าพเจ้ามีอยู่ให้กับพี่น้องประชาชนแต่ไม่ยินยอมที่สละให้คนหนึ่งคนใดหรือคนกลุ่มหนึ่งกลุ่มใดเป็นอันขาดถูกบันทึกเอาไว้ที่ใต้ฐานพระบรมรูป พี่น้องที่เคารพครับจนวันนี้ยังไม่มี เมื่อไม่มีก็ตกต่ำมาเรื่อย เมื่อไม่มีความขัดแย้ง ก็เกิดขึ้นเพราะอำนาจมันเป็นของประชาชนเมื่ออำนาจมันเป็นของประชาชนก็ต้องเป็นของคนคนหนึ่งหรือกลุ่มหนึ่งวันนี้การปกครองในชาติเราไม่ใช่ประชาธิปไตยเป็นระบอบเผด็จการ เสื้อแดงบอกว่าอันนี้เป็นเผด็จการ รัฐสภา อีกฝ่ายหนึ่งบอกเสื้อเหลืองบอกเป็นเผด็จการ แบบเป็นเผด็จการทหารพูดกันง่ายๆอันนี้เป็นเผด็จการรัฐสภาว่ากันอย่างนั้นท่านลองดูสิครับทุกฝ่ายบอกว่าบ้านเมืองเราเป็นการปกครองระบอบเผด็จการทั้งสิ้นแล้วมันจะไปเจริญได้ยังไง มันก็ง่ายนิดเดียวฮะคือสร้างประชาธิปไตยให้เกิดขึ้นเท่านั้น ซึ่งสร้างง่ายนิดเดียวไม่ได้ยากเย็นเข็ญใจอะไรเลย สร้างประชาธิปไตยเกิดขึ้นก็ให้สิทธิเสรีภาพกับพี่น้องประชาชน ให้พี่น้องประชาชนมีอำนาจในการบริหารจัดการตัวเอง ให้พี่น้องประชาชนอยู่ภายใต้การปกครองที่เราเรียก elected government ที่มาจากการเลือกตั้งซะ มีประเด็นหรือมีปัจจัยในการสร้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยไม่กี่ข้อ วันนี้มันไม่สร้างกันนะครับท่านครับ วันนี้มันจะสร้างอะไรกันอยู่รัฐธรรมนูญแย่งกันจะสร้างไม่สร้างจะอะไรกัน เมื่อปีหนึ่งหกผมเป็นนายพันเอกพิเศษ ทำงานอยู่ที่กัมพูชา มากรุงเทพเพราะพี่น้องสิบสี่ตุลาหนึ่งหก พี่น้อง ที่เป็นลูกหลานเป็นนิสิตนักศึกษาเดินขบวนกันใหญ่ประชาชนเดินขบวนกันใหญ่ ผมมาเจอคุณชวัฒน์สุดลาภาเป็นเลขาธิการของจอมพลประภาสจารุเสถียร สมัยนั้นเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยด้วยเป็น ผู้บัญชาการทหารบกด้วยผมถามบอกชวัฒน์มีอะไรเกิดขึ้น เขาบอกว่า ลูกหลานพี่น้องประชาชนต้องการรัฐธรรมนูญ ผมบอกแล้วทำไมไม่ให้เขาอ่ะ มันน่าจะให้เขาสองฉบับเลยเพราะวันนั้นเรามีรัฐธรรมนูญแล้วสิบสองฉบับแล้ววันนั้นเอาไปเลยสองฉบับถ้าวันนั้น จอมพลประภาสให้รัฐธรรมนูญพี่น้องประชาเด็กๆไปสองฉบับป่านนี้พี่น้อง ท่านจอมพลประภาสเป็นวีรบุรุษไปเลย ไม่ยอมให้ให้ไปเลยวันนี้ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีรัฐธรรมนูญสิบแปดฉบับแล้วกำลังจะมีฉบับที่สิบเก้าอีกกำลังเถียงกันว่าร่างไม่ร่างจะร่างกันยังไงดี มันเป็นสิ่งที่น่าแปลกใจอย่างที่สุด รัฐธรรมนูญไม่ใช่เป็นตัวสร้างประชาธิปไตย สร้างประชาธิปไตยก็สร้างมันเลยรัฐธรรมนูญเป็นตัวบันทึกว่าถ้าการปกครองเป็นระบอบประชาธิปไตยแล้วจะเป็นอย่างนี้บันทึกเอาไว้เรียกธรรมนูญแห่งรัฐหรือรัฐธรรมนูญประเทศที่เขามีการปกครองในระบอบประชาธิปไตยเขาจึงมีรัฐธรรมนูญแค่คนละฉบับเดียวหรือบางทีไม่มีเลยประเทศไทยมีสิบแปดฉบับแล้วยังไม่พอ นี่คือสาเหตุที่สำคัญ เพราะฉะนั้น พี่น้องที่เคารพบรรดาท่านขุนพลที่รักทุกท่านอย่าตกใจ งั้นต้องทำอะไรออกจากนี้ขาย โดกุดามิลูกเดียว อย่าไปสนใจเรื่องอื่นปล่อยให้เขาว่ากันไป ผมพยายามบอกสภาวันนี้ ไหนๆจะร่างแล้วอย่าร่างฉบับเดียวเลยเอาสองฉบับเลยเอาไว้เผื่อ เผื่อไว้ฉีกกันก้าวหน้าอีก นี่คือสิ่งที่เป็นปัญหาในบ้านในเมือง น่าสงสารครับนะครับ ก็ขอนำเอาสิ่งนี้มาเล่าให้พี่น้องฟังไปเพียงแค่นี้ แล้วก็บอกอีกครั้งหนึ่งว่าดีใจจริงๆที่ได้มายืนอยู่ตรงนี้ แล้วปีหน้าไม่เชิญผมโกรธกันตาย ต้องขอขอบพระคุณด้วยนะครับขอให้ทุกท่านจงมีแต่ ความสุขความเจริญเถอะท่านได้ทำงานที่เป็นกุศล ต่อลูกหลานหรือต่อเพื่อนฝูงใน แผ่นดินนี้โดยเฉพาะยิ่งกำลังจะแผ่ขยายไปทั่วโลก โดกุดามิต้องเป็นหนึ่งในโลกให้ได้ขอบพระคุณครับ
ครับต้องขอขอบพระคุณครับพณท่านพลเอกชวลิตยงใจยุทธนายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบสองมาอย่างสูงครับต้องกราบขอเรียนเชิญท่านอยู่บนเวทีสักครู่หนึ่งครับ
ค่ะและในโอกาสนี้นะคะขอกราบเรียนเชิญผู้บริหารทั้งสามท่านค่ะ พลเอกดรบัณฑิต พริยาไสยสันติพลเอกวินัยทันศรีคุณอัศวิน วัฒนปราโมทย์ขึ้นบนเวทีค่ะรวมถึงคณะผู้บริหารทุกท่านขึ้นมาบนเวทีเพื่อทำพิธีเปิดร่วมกันค่ะขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ต้องขอกราบเรียนเชิญครับ เดี๋ยวเราจะมาเข้าสู่พิธีการเปิดงานอย่างเป็นทางการนั่นเองนะครับสำหรับในวันนี้มหัศจรรย์แห่งความสำเร็จครับ
ใช่ค่ะ
Miracle of Success นะครับในวันนี้เนี่ยทุกๆท่านนะครับที่เป็นผู้ที่มีความเชื่อมีความศรัทธานะครับแล้วก็ดำเนินธุรกิจจนประสบความสำเร็จในวันนี้ครับเดี๋ยวเราจะมาร่วมกันเป็นสักขีพยานนะครับในการเปิดอย่างเป็นทางการนะครับอย่างพร้อมเพรียงกัน
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเดี๋ยวเราจะมาร่วมนับถอยหลังไปพร้อมๆกันนะคะ
ครับ
เอาละค่ะ
ในวันนี้นะครับพี่ๆสื่อมวลชนมาเยอะมากเลยทีเดียวนะครับ
ตอนนี้นะคะพี่ๆสื่อมวลชนก็มาร่วมงานกันอย่างคับคั่งค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาช่วยกันนับถอยหลังนะครับ
ค่ะ
เอาละครับถ้าพร้อมแล้วนะครับ
ค่ะ
นับเลยนะครับห้า
ห้า สี่
สี่
สาม
สาม สอง
สอง หนึ่ง
หนึ่ง
วู้
ชัยโย ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
ค่ะ
นี่คือพิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะครับคุณกะทิครับ
ใช่ค่ะ
Miracle of Success มหัศจรรย์แห่งความสำเร็จครับ
ค่ะ
เฉลิมฉลองนะครับโดกุดามิเอเชียครบรอบสี่ปีนะครับแล้วก็ครบรอบเก้าปีของ
ใช่ค่ะ
Prolac ประเทศไทยนั่นเองครับ
ค่ะก็เป็นความภาคภูมิใจของพวกเราทุกคนนะคะที่ได้ทุ่มเทแล้วก็ได้ทำงานกันอย่างเต็มที่เต็มกำลังเต็มความสามารถกันมาอย่างต่อเนื่องนะคะ
ครับผม นี่นะครับในวันนี้ก็เป็นวันแห่งความสำเร็จจริงๆนะครับ
ใช่ค่ะ
ต้องขอแสดงความยินดีกับทุกๆท่านด้วยนะครับเพราะว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยเราจะเข้าสู่ช่วงของการมอบรางวัลเยอะมากเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะสังเกตได้นะคะจากรอยยิ้มบนใบหน้าของทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้นะคะเป็น
ครับ
รอยยิ้มที่มีความภาคภูมิใจแห่งความสำเร็จที่เราได้ร่วมสร้างกันมาค่ะ
นั่นเองนะครับ
ใจ สู้หรือเปล่า ไหว ไหมบอกมา โอกาสของผู้กล้า ศรัทธา ไม่มีท้อ